มื้อนี้พาพี่น้องมาชม บ่าวหลุด กำลังทำการเหลาบ่าวอีแกก นี่ หลังจากลมมาสองสามมื้อ
เห็ดใบเกียบปล่อยก่อนครับพี่น้อง
เฮ็ดบ่าวอีแกกปล่อย
ของเรา เดี๋ยวรอชมมือแรงรอชมมือแรง
อืม
มันว่ามันจะมีอีกดวงหนึ่งอยู่อัน
ดวงหนึ่ง
หัวหน้าใหญ่เพิ่นพ่อได้มาครับ
โอ้โห
อาจารย์ใหญ่เพิ่นพ่อได้มา
จานใหญ่วันมาอยู่
อาจารย์ใหญ่เพิ่นกินเขาวมาจาก
เริ่มต้นจาก ขึ้นมือหมดเลยนี่
มือ
จาก ไม้
ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่สีสุก วัดตามส่วนเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
นี่วัดตามส่วน
อันนี้โค้งมา
อาจสิไม่อาจ
มืออัน
อาจสิบ่ค่อย อันนี้แน่งงๆเงี้ยๆคือเข็นศอกนี่
อืมยางขึ้นที่เขา
อ่าแต่ว่าอยู่ที่ฝีมือ
อยู่ที่มือในการ ขอบการเหลา
พี่น้องได้เบ้าอีแกกไปปล่อยหน้าแล่นเบ้าหรอบ่คันบ่ทันได้ ก็
มาเด้อครับเด้อ
ติดต่อเข้ามาดวงจักบาท ขนาดนี้
ดวงละขนาดนี้บ่
ขนาดนี้เมตรห้าสิบบ่นี่
เมตรหกสิบครับ
ขนาดเมตรหกสิบราคาว่ามั่ง
ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดร้อยนี่ละ
โอ้ยลดลดแน่บ่ได้สามร้อยห้าสิบบ่ได้บ่
โอ้สามร้อยห้าสิบก็สิได้ได้ขาวนั่นแหล้ว
<laughs> สามร้อยห้าสิบเอาแต่
เออ
เอาแต่กระดาษปูนไป
เอาแต่กระดาษปูนไปแล้ว
<laughs> คงเอาเอาวังวังหกร้อยนี่สู้ได้อยู่บ่วังหกร้อย
หกร้อยก็อ่ะพอฟังอยู่หกร้อย
หกร้อยนี่ได้แต่เบาแม่นบ่
บา
หกร้อยได้แต่เบาสนุบ่ให้
สนุกก็สี่จักร้อยเนี้ย
ทันแถมถึงเบาถึงสนุนี่เจ็ดร้อยได้บ่
ได้ครับได้ได้
อ่าถึง
สนใจ
ถึงเบาถึงสนุเจ็ดร้อยเบาอีแกก
รับประกันคืนดี
ขึ้น ขึ้นแบบนิ่งหรือว่าขึ้นแบบแซวแซวหน้าแซวหลัง
แจ้ง ก็ขึ้นแบบนิ่งกันแล้ว
ขึ้นแบบนิ่งบ่แม่นหมุนจนๆนั่นบ่
ครับ บ่บ่บ่มันจะจนกับ
อ๋อ
บ่ผ่านกันแล้วกับบ่ขายให้แล้ว
ต้องต้องต้องเทซะก่อนเนาะ
ต้องเทศให้แบบ เทศให้แบบดีพุ่นละพร้อมพร้อมปล่อยเลย
อ๋อ พร้อมปล่อยเลย
ครับ
อันนี้เพิ่นก็เป็นเซียนบ่าวอีกผู้หนึ่ง เรื่องของบ่าวต้องยกให้เพิ่น อ่า ขึ้นบ่ลงนี่
ขึ้นบ่ลงครับ
ขึ้นสอดแจ้ง
ปล่อยถ้าแม่นล่มคืออาทิตย์ว่าหานี่ปล่อยอยู่ หามือทำลงเองถ้าลงบ่มีจังทำลงเองจะไปเอามาครับ
โอ้
ครับมีแต่เปลี่ยนเข้าสนุซื่อเอาลงเปลี่ยนเข้าสนุ
อืม
ปล่อยเบิดมือเบิดคืนเนี่ย
มีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ทางตะวันตกบ้าน
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยสินำสนูมา เทศให้เบิ่ง เรื่องของสนู
ปีนี้ปีนี้โซโซทั้งใต้บ้านบ่คือยังบ่เฮ็ดปล่อยปานใดบุญปีนี้
อ๋อเพิ่นสู้กันเกี่ยวข้าวอยู่
เออ
เพิ่นเกี่ยวข้าวหลายเพิ่นเลยสู้
มันมีเบาหำตรงเพิ่นปล่อยไว้บ่ขึ้นไปก็บ่เห็นมุมขึ้นจักเที่ย
<laughs> อ่า
เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวบ่าวหำบ่าวหำตรงเพิ่น
อืม พี่น้องอยากได้ว่าวอีแกก หรือว่าอยากสิว่าวจุฬาว่าววงเดือนหรือว่าวว่าวหยังก็สร้าง ติดต่อเขามาได้ทักเขามาได้เรื่องราคาก็อยู่ที่ว่าเนี่ยให้สนูพร้อมเทศให้เบิ่งเอาไปปล่อยขึ้นได้เลย อ่า
โอเคโอเค
ก็ถือว่าบ่แพงราคา เจ็ดแปดร้อย
เพราะว่าเราเอาติดกระสอบปูนครับ
ติดสอบปูน
เออถ้าติดผ้าร่มอีกราคาหนึ่ง
อ๋อติดผ้าล่ม ติดผ้าล่มราคาเท่าไหร่ว่าให้มันสุด
อ่าก็พันพุ่นแล้วครับ
ว่า
ดวงละพันพุ่นแล้ว
ว่าละพัน
ครับ
ว่าดวงละพัน
ดวงละพัน
อืม
เพราะว่าผ้าร่มมัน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 แพงเพราะสอบปูนเราหาได้นำบ้านนำอันนำก่อสร้าง
อืม
มันก็เลยบ่ได้ซื้อสอบปูนเพิ่นบ่ได้ซื้อผ้า
อ๋อ เอา มันดวงใหญ่มันก็สิส่งได้บ่ล่ะเขาสิส่งบ่ล่ะ
ส่งได้ครับส่งได้
บ่
หาผ้ามาห่อ
เอาอัน
กระดาษห่อ
มัดใส่หลังคารถเถลอเถลอไปเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
สนูนี่ก็มัดใส่ทางหน้ารถไปเลยแล่นตู้ดูตู้ดูไปเลย
บ่ทางนู้นเขาบ้านได้ใส่แล้ว
บ่
ก็จังเอาไปประกอบใส่เอาเอง
จักแล้วว่ามันสิเขาอันไปส่งเขาสิมัดใส่เทิงๆขี่ตื้อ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 ไปฮอดผู้
ไปหอดไปหอดเขาก็ขาดเบิดตัว
ไป
เข้าขาดเบิดตัว
ไปฮอดผู้รับเข้าขาดพอดีแล่นอยู่สองมื้อสองคืน <laughs> มื้อนี้
ถ้าส่งถ้าส่งไกลก็เอาไปส่งให้
เออ
เออถ้าบ่ไกลถ้าบ่ไกลก็เออสะดวกมารับเอาเอง
น่ะ รับส่งเคยเอาไปส่งไสแหน่เอาเอาเคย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 ไปส่งไสแหน่
ก็ส่วนมากมีแต่เขามารับเอาเองครับ
บ่
เขามารับเอาทางอำนาจทางม่วงเฮานี่ละ
อืมพี่กายขายจักดวง
ปีกายได้ขายสี่ห้าดวงอยู่ครับ
ขายสี่ห้าดวง
ครับปีนี้พอมีเวลาเฮ็ด
อืม
ติดภารกิจ
ติดภารกิจ
หลายอย่างนี่ก็คือเขาก็มีเวลาเลยสิเฮ็ด
เขาก็สิ เขาก็
ไปจักดวงหามีใครสนใจก็แบ่งคือเก่าหั่นละ
อ่า ตัวนี้คือดวงแรกของปีแม่นบ่เนี่ย
ครับดวงแรกของปี
เขาก็สิได้เฮ็ด
ครับเขามีเวลาได้เฮ็ด
อืม เอาสนใจสนใจติดต่อเข้ามาเดี๋ยวมื้อแลงจะทำการถ่ายอีกคลิปหนึ่งในการ
นี่ตามนี้ละ
อ่า ปล่อยปล่อยวาวอีแกกให้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดใหม่คือกันหมด
เพิ่นเฮ็ดมาให้กันครับนั่นนั่นนั่นอยู่ว่างๆอยู่นั่นเทิงอ่ะแต่เพิ่นบ่ได้ประกอบ
อยู่อยู่ทางใดบุ ไป
นี่นี่
โอ้นี่นี่
นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ตัวเพิ่นผูกไว้แล้วนี่
โอ
ประกอบ้ประกอบแล้ว
โอ้นี่นี่นี่
ครับ
นี่
นี่ครับตัวนี้อันนี้ของอาจารย์ใหญ่เพิ่น
โอ้ตัวนี้ของอาจารย์ใหญ่
ของอาจารย์ใหญ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการเทศให้เบิ่งมื้อแลง
เพิ่นเฮ็ดไปได้ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็มาประกอบแล้วก็สิติดมื้อแลงสิได้เทศทำการเทศ
อืม อ่าอ่าอ่าเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่ง
ครับ ดวงนี้สิดวงใหญ่กว่า
คลิปนี้มาไตเติ้ลแนะนำ
นี่แปดสิบ
ผู้เฮ็ดเบาขายเบาหลุดอันนี้ก็เป็นอาจารย์อีกผู้หนึ่ง อาจารย์เฮ็ดเบาเรื่องเบาต้องยกให้แต่เรื่องบั้งไฟต้องเอาไปท้ายๆ
บั้งไฟยอมครับบั้งไฟสู้เพิ่นบ่ได้ดอก
<laughs> เออทางนี้
สู้อาจารย์ใหญ่บ่ได้ดอก
ทางนี้เบานี่ขอลา เนื่องจากว่าเคยเฮ็ดปีหนึ่งมันไปผ่าสายไฟแรงสูงเนาะ น้ำหมอกก็ลงก็เลยว่ามันสิพาตายตัวนี้ก็เลยเซาเฮ็ดนะ
โอ้ยอันตรายดิให้มันแห้งแล้วก่อนแล้วจะไปเอา
เออ อ่า เอาไว้เอาไว้คลิปหน้าจังเบิ่งกันเฮ็ดของเพิ่นติดตามกันไว้เดี๋ยวมื้อแลงหาลมมาสิปล่อยให้เบิ่งว่าสิเป็นลักษณะแบบใด
มื้อนี้คือยังมีลมบ่อยๆอยู่มาอยู่
สมราคาคุยบ่ หรือว่าสิหันติ้วติ้วติ้ว
ร้อยหนึ่งเขาก็บอกดิ
<laughs> อ่า